มาเนี่ยผมก็เลยเห็นตัดออก ตัดออก ตัดออกตอนนี้รวดนะแบบนี้ ครับ แล้วมาเนี่ยหลังจากที่ถ้ามันเกิดขึ้นมาสองต้น แสดงว่าที่มันผ่านมาเขาตัดออกไปเลยเด้ ที่จริงแล้วมันว่า
บรรยากาศคึกคักต่อเนื่องเลยนะคะ
มันจะยังบ่เสียหายนะครับแล้วมาเนี่ยถ้า
บรรยากาศที่อุบลราชธานีนะคะ
กระเพาะ มาในก้อนที่เพาะก้อนที่ไถนี่ก้อนที่เพาะแล้ว
บรรยากาศนะคะ
ไปเอาดินมากองหนึ่งครับ
นี่เนื้อที่นะคะเนื้อที่ที่จะปลูกนะคะ
ดิน ดินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผสมกับขี้ควายขี้งัวขี้หมู ยกเว้นขี้ไก่ ผสมกันนะผสมกัน กาว่าอันนั้นเรียบร้อยแล้ว
พื้นที่ที่จะลงเผือกนะคะ
กาว่าเขาย้ายเรียบร้อยแล้ว เอาดินม้วนนี้ เอาประมาณ ดินที่ผสมนี่ ผสมขี้ควายขี้งัวขี้อันนี้นะ หรือแกบหรือแกบดำนะเพราะประมาณแกบดำแกบดำกันผสมกับดินนึกเอานะดินดิน ดินมันหลายกว่า ดินหลายกว่า แบบนี้ บ่ต้องไปตบบ่ต้องไปตบ อย่าอย่าให้มันโผล่ เวลาเอารดน้ำน้ำเบิ่งน้ำเดียมันโผล่ถ้าถ้าโผล่มันถือแดดแน่นอน มันจะบ่สูง